ลูกเสือเนตรนารีสวัสดีค่ะ น่ารักมากๆเลย โรงเรียนชุมชนบึงบาของเรานะคะ เป็นโรงเรียนสุจริต นักเรียนรู้จักคำว่าสุจริตไหมคะ รู้จักไหมไหนใครรู้จักยกมือขึ้นโอ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนของเรามาบอกหน่อยสิว่าโรงเรียนสุจริตคืออะไร นะคะเด็กหญิงสุพรรษานั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ความสุจริตคือความซื่อสัตย์ไม่คดโกงค่ะ ค่ะ อย่างซื่อสัตย์เนี่ยนะคะโกงข้อสอบได้ไหม ไม่ได้ค่ะ
ดูดิเงินเหลือเท่าไหร่เนี่ย ให้เงินไปโรงเรียนใช้จ่ายให้ประหยัดเข้าใจไหมรู้จักพอเพียงเงินเดือนแม่ยิ่งน้อยอยู่ ทำตัวให้ดีๆไปโรงเรียนอย่าให้คนอื่นมาฟ้องสวัสดีครูเขาด้วย ไปวัดอุณหภูมิ เดี๋ยววันนี้นะ ไปทำเวรช่วยเพื่อนเขา อย่าให้เพื่อนแม่ได้มาบอกว่าไม่ทำเวรเข้าใจไหม เราเนี่ยต้องมีจิตอาสาและจิตสาธารณะช่วยเพื่อนช่วยคุณครูเขาเข้าใจไหมอย่าทำให้แม่ผิดหวังไปเลยค่ะ นะ ไปเลย
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้ร่วมด้วยนะคะ วันที่ 11 นี้ทางโรงเรียนเราจะจัดกิจกรรมวันแม่นะคะ คุณครูก็จะมีการประกวดเรียงความวันแม่ คนที่ชนะนะคะ ก็จะเป็น ตัวแทนของโรงเรียนเราได้ไปแข่งศิลปหัตถกรรมด้วย
ยังไงฉันก็ต้องชนะเรียงความให้ได้
ฉันว่าเธอไม่ชนะหรอก เพราะยายเอมี่เขาเก่งกว่าเธอ
ยังไงฉันก็ต้องชนะให้ได้ เพราะว่าฉันมีแผน
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ
เฮ้ย ใครอยู่ข้างนอกเปิดเปิดแล้วพูดอยู่ไหมเปิดเปิด
ไม่ ถ้าอยากให้เปิดแกก็ต้องยอมแพ้เรียงความ
ไม่เปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดเปิด
งั้นแกก็อยู่ในนั้นไปนั่นแหละ
โอเคโอเคฉันยอมแล้ว
และอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ เธอก็รู้นะว่าฉันลูกใคร ไปแอล
เรื่องนี้ต้องถึงหูครูเกตแน่
ครูฝน
ขาครูเกต
เนี่ยครูสายเดินมาบอกครูเกตนะคะว่าโอ๊ตเนี่ยเขาไปได้ยินว่าพุทธรักษาลูกครูฝนเนี่ยไปขังเพื่อนอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครูเกต
ก็น่าจะเป็นเรื่องเรียงความมาแหละเขาคงอยากจะชนะนะเขาไปบอกให้เพื่อนน่ะ แพ้ เธอน่ะไปกดดันลูกมากเกินไปหรือเปล่าครูฝน
ก็มีส่วนนะครูเกตแต่ก็คุยพูดไปเปยไว้อะว่าอยากให้ลูกได้รางวัลมั่งลูกไม่เคยได้รางวัลนะครูเกต
ไปกดดันเขาละสิ
น่าจะ
เธอก็ดูเขาด้วยแล้วกันเดี๋ยวครูเกตครูประจำชั้นก็จะสอนเขาด้วย
โอเคได้ต้องขอบคุณครูเกตมากๆเลยนะคะ
ช่วยกันช่วยกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะคะครูฝน
โอเคค่ะค่ะ
การประกวดเขียนเรียงความรอบนี้นะคะเอเบียลไม่ยอมเขียนเรียงความเลยในรอบนี้ แต่ว่าที่ผ่านๆมา ทุกคนเห็นว่ายังไงคะ
เขาก็เข้าแข่งขันตลอดนะคะ เขาได้รางวัลตลอดเลยแต่แปลกมาก
ใช่ไหมคะครู
ใช่ครับเวลาแข่งภาษาอังกฤษเขาก็ได้ที่หนึ่งตลอดครับ
รอบนี้ภาษาไทยไม่ยอมเขียนอะไรเลยส่งกระดาษเปล่า
ค่ะ
น่าจะต้องสืบสาวเราเรื่องหาที่มาที่ไปนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
เอเบียวครูเรียกเธอไปพบทำไมหรอ
เปล่า
ทำไมเธอไม่บอกความจริงครูไปล่ะเรื่องเขียนเรื่องความแน่เลยแน่เลย
เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ
เราว่านะรางวัลที่ได้มาควรซื่อสัตย์และสุจริตเธอว่าไหม ไปเถอะ
เลิศนะคะได้แก่เด็กหญิงพุทธรักษาเลิศลาภค่ะ
แม่คะ
ค่ะว่ายังไงคะลูกว่ายังไงคะ
หนูทำได้แล้วนะคะ
โอ้ยหนูเก่งมากๆเลยค่ะ หนูทำเองไหมเนี่ย แต่คุณแม่ได้ยินมานะ มีคนมาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าหนูไปทำอะไรผิดมาคะวันนี้ได้ทำอะไรผิดไหมคะ เอาความจริงนะลูกคนเราต้องพูดความจริงนะ ถ้าพูดโกหกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ ไปทำอะไรมาคะ ทำไมหนูต้องขังเพื่อนในห้องน้ำนะลูกมันเกิดอะไรขึ้น
หนูอยากได้ที่หนึ่งค่ะอยากเอารางวัลมาทำให้แม่ภูมิใจ
หนูก็เลยตัดสินใจแบบนี้ ตรงนี้มันทำไม่ถูกต้องนะคะลูกเข้าใจไหมการที่ได้รับรางวัลอันนี้มาน่ะสิ่งที่จะทำให้พ่อแม่ภูมิใจหนูต้องทำด้วยตัวของหนูเองความสามารถของตัวหนูเองเข้าใจไหมลูก แม่อาจจะผิดที่แม่คาดหวังกับหนูเกินไปเนาะเพราะแม่อยากให้หนูเก่งเหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมคะก็เลยคาดหวังหนูก็เลยกดดันตัวเองโดยเป็นทำไมคะวางแผนทำเรื่องราวไม่ดีนะคะแล้วปัญหาตรงเนี้ยหนูจะแก้ยังไง ตอนเนี้ย
หนูจะไปขอโทษเพื่อน
หนูจะไปขอโทษเพื่อนแล้วหนูจะทำอะไรอีกคะให้เพื่อน
แล้วก็เอา รางวัล ที่หนูได้มาเอาไปให้เพื่อน
หลอก39ข้อ เราต้องแบบ
คือเรื่องวันนั้นน่ะ เราขอโทษนะ เราแค่อยากจะชนะ อยากทำให้แม่เราภูมิใจ พอแม่มองว่าเราเป็นคนไม่เอาไหน ให้อภัยเรานะเอเดียล
แล้วก็ขอโทษเหมือนกันนะเอเบียวที่เราขังเธอไว้ในห้องน้ำเราไม่ได้ตั้งใจเราก็อยากให้เพื่อนเราชนะเหมือนกันเราขอโทษนะ
เอเบียลเราก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆ เราว่าอะไรที่ให้อภัยได้เราก็ควรให้อภัยนะ
นะเอเดียลก็ได้
เย้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって。